สวัสดีครับผมสิบกรอัญมณีนะครับผมวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นพลอยอะไรครับเห็นสีแดงๆแล้วก็คงไม่พ้นทับทิมนะครับแต่มันจะแปลกจากที่อื่นก็คือเป็นทับทิมของในประเทศเวียดนามนะครับประเทศเวียดนามอยู่ใกล้ๆกับประเทศไทยของเรานะครับผม แต่เป็นคุณลักษณะไม่เหมือนกันนะครับแม้แต่กับของไทยก็ไม่เหมือนกันเห็นไหมนะครับคือตัวนี้นะครับผมตัวนี้ คือตัวของทับทิมเวียดนามนะครับอันนี้ตัว sapphire sapphire ตัวนี้ทั้งมีทั้ง blue sapphire แล้วก็ sapphire อมสีม่วงๆด้วยนะครับผมตัวนี้ sapphire อันนี้ก็ของเอามาจากเวียดนามหมดนะครับผมเนี่ยที่ผมคัดออกมาตัวนี้ตัว แต่เม็ดใหญ่หน่อยนะครับอย่างเม็ดนี้ เม็ดนี้ก็ประมาณสัก ห้าหกกะรัตนะครับผมแต่มันไม่มันไม่ค่อยสวยเหมือนกับของของไทยแล้วก็ของ โมซัมบิกนะครับผมมันคนคนละอย่างกันไปเลยนะครับของของเวียดนามนะเนื้อเนื้อมันไม่ค่อยละเอียดนะครับผมอันนี้ผมเอามาให้ชมนะครับเนี่ยเอามาให้ชมเป็นตัวอย่างนะครับผมเนี่ยตัวนี้ ในชุดนี้ผมเอาเก็บไว้นานแล้วครับผมเก็บไว้เป็นสิบกว่าปีแล้วนะครับเอาไว้เพื่อศึกษาวิเคราะห์นะครับผมว่าอัญมณีประเทศไหนที่มันจะสวยงามมาเปรียบเทียบใส่กันนะครับ เดี๋ยวในในคลิปต่อไปผมก็จะเอาแม้ตั้งแต่อันนี้เป็นเป็นพลอยไม่ใช่พลอยดิบนะครับเป็นพลอยเผาเก่านะครับพลอยเผาเก่าคือใช้ความร้อนนะครับผมใช้ความร้อนอย่างเดียวนะครับผมนะอันนี้เป็นทับเขาเรียกว่าทับทิมของเวียดนามนะครับเป็นประเทศเพื่อนบ้านของไทยเรานะครับผมมันอยู่ใกล้กับไทยเราแต่คุณสมบัติจะแตกต่างกันมากเลยนะครับสวยไม่เหมือนกันแต่ในชุดนี้มันเป็น เป็นเนื้อแก้วนะครับเป็นเนื้อแก้วแต่ก็ แต่มันเป็นไซส์ขนาดเล็กนะครับเป็นไซส์ขนาดเล็กมันไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผมเป็นเนื้อแก้วนะครับแต่ก็สวยไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเป็นของ sapphire นะครับ sapphire มันจะมีหลายสีนะครับมีทั้งสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเรียกว่า blue sapphire ตัวนี้ เนี่ย blue sapphire นะครับผมสีน้ำเงิน blue sapphire แล้วก็ เนี่ยมันมีสีสีอมม่วงด้วยนะครับน้ำเงินอมม่วงพวกนี้ น้ำเงินอมม่วงนะครับสวยแต่ละชนิดก็ แต่ละประเภท มันมันแต่ละประเทศมันจะไม่เหมือนกันอย่างของพม่าของพม่ามันก็จะออก ทับทิมจะอมขาวนะครับผมอมขาวนะอมขาวเพราะเพราะแหล่งกำเนิดมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ของโมซัมบิกมันก็จะ อมทั้ง ชมพูนะครับแล้วก็อมทั้งม่วงนะครับของโมซัมบิกเนี่ยของโมซัมบิกนะครับผมของโมซัมบิกมันจะแตกต่างกันออกไปนะครับผมนะแต่ของของเวียดนามนี่ก็ เป็นคุณสมบัติเฉพาะของประเทศเวียดนามโดยตรงนะครับผมนะอันนี้เวลา เข้าในห้องแลบเขาตรวจสอบออกมาแล้วก็จะเป็นของเวียดนามอย่างนี้นะครับผม แล้ว ก็สวยไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมนะ อย่าลืมติดตาม ในในในคลิปต่อไปนะครับผมในคลิปต่อไปผมจะเอาพลอยของ มาเปรียบเทียบระหว่างพลอยเผาเก่าเผาใหม่ของ แล้วก็พลอยดิบ ของ โมซัมบิกนะครับผมของโมซัมบิกซึ่งเป็น พลอยที่กำลังมาแรงนะครับผมเป็นพลอยสวยงามเป็นอัญมณีสวยงามกำลังกำลังมาแรงอย่างมากนะครับผมนะสวยงามราคาก็จะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าใครรีบซื้อเก็บสะสมไว้ก่อนผมเนี่ยก็เหมือนทับทิมพม่าเพราะมันจะหมด นะครับเหมือนกันหมดหมดหมดทุกประเทศนั่นแหละครับ เพราะอัญมณีเนี่ยมันมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันมันเกิดมาเป็นหลายร้อยล้านปีมาแล้วนะครับผมแล้วมันก็หมดไปถ้าเราขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆมันก็หมดหมดมาอย่างประเทศไทยเราของเรานะครับก็หมดไปแล้วนะครับผม หาหาอีกไม่มีแล้วไม่เงินไปหาซื้อไม่ได้นะครับมันไม่เหมือนกับเพชรหรือกับทองคำเพชรกับทองคำนั้นน่ะมันหมุนเวียนกันได้นะครับผมแต่พลอยนี่เป็นคุณสมบัติเฉพาะตัวของมันนะครับเป็นสีของใครของมันเนื้อก็ของใครของมัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครรีบมีเงินโอ้ยรอให้มีเงินมันรอไม่ได้หรอกครับผมถ้ารอแล้วคุณเขาซื้อไปก่อนแล้วคุณก็ไม่ได้เลยนะครับผมคุณซื้อไปก่อนเขาซื้อไปก่อนแล้วคุณก็ไม่ได้อะไรเลยจะรออีกชาติไหนก็ไม่ไม่มีอีกแล้วนะครับผมไม่เหมือนเพชรเพชรสีขาวก็มีเพชรสีเหลืองมันก็มีไปซื้อที่ไหนมันก็ซื้อได้เพราะมันมีร้านขายเพชรเพียงแต่คุณมีเงินหรือไม่เท่านั้นอย่างทองคำก็เหมือนกันครับทองคำอ่ะ สีเหลืองสีเหลืองทองคำกี่เปอร์เซ็นต์คุณอยากได้คุณไปร้านไหนคุณก็ซื้อได้อันนี้มันคือคุณสมบัติแตกต่างกันนะครับผมราคามันก็อยู่ประมาณนั้นคงที่แต่พลอยเนี่ยมันราคามันไม่คงที่ครับเพราะถ้ามันหายากหมดไปแล้วราคามันจะแพงขึ้นไปเรื่อยๆอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่อย่างแต่ละประเทศเนี่ยซื้อไว้เนี่ยอย่างของผมเนี่ยเอาเอาเอามากักตุนไว้เอามาเก็บไว้ว่าเออแต่ละประเทศมันมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับผมแต่มันความสวยมันแตกต่างกันอย่างไรแต่เพื่อเอาไว้ศึกษาแล้วก็ถ้าใครสนใจก็อาจจะ ให้เอาไปไว้เป็นสมบัติผลัดกันชมได้นะครับผมอันนี้ผมเอาพลอยของทับทิมเวียดนามแล้วก็ Sapphire ของเวียดนามนะครับเอามาให้ชมในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวในคลิปต่อไปผมจะเอาพลอยของ เปรียบเทียบระหว่างของโมซัมบิกนะครับระหว่างเผาเก่าเผาใหม่แล้วก็พลอยดิบมาให้ชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำทับทิมเวียดนามและก็ Sapphire เวียดนามไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม